สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> วันนี้เราก็จะมาวาดแบบลูกก๋วยเตี๋ยวกันอีกครั้งครับอ่าคราวนี้ก็จะเป็นใครไม่ได้ครับ นั่นก็คืออิโนสุเกะนั่นเองครับ ไม่รู้ว่าผมลืมวาดได้ยังไงครับ <laughs> วาดตัวพระเอกไปครบแล้วขาดตัวนี้นะครับอ่า ดังนั้นเราก็จะมาวาดกันนะครับอ่าก็ตอนแรกเราก็จะมาวาดแบบหัวหมูป่ากันนะครับ ก็ขึ้นทรงกลมแล้วก็วาดจมูกก่อนเลยนะครับอ่ามันจะง่ายต่อการวาดหน้าตรงนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องวาดจมูกก่อนเลย หลังจากนั้นก็เป็นเขี้ยวนะครับกับประมาณนี้ครับคร่าวๆครับง่ายๆ มันก็เขี้ยวก็อยู่ด้านข้างจมูกนะครับ ออกมาจากทางปากนะครับ ต่อไปเราก็จะวาดดวงตามานะครับ ดวงตาก็จะแหลมๆแบบนี้นะครับ ก็ออกจะวงรีไงหน่อยๆครับ ดูให้มันเท่าๆกันนะครับ ซ้ายขวาประมาณเอานะครับอ่าประมาณนี้ แล้วก็วาดลูกตากลมๆแล้วง่ายๆอ่าแบบนี้เลย อะไรที่ไม่ใช่หน้าคนนะครับสำหรับผมก็ถือว่าค่อนข้างง่ายแล้วครับ <laughs> ก็ใส่มั่วได้เลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอ่า เราก็จะได้วาดภาพแบบลูกก๋วยเตี๋ยวอย่างมันมือนะครับอ่าสนุกด้วยครับ เวลาวาดแบบก๋วยเตี๋ยวเนี่ย <laughs> พยายามลวกให้เร็วนะครับ ผมก็พยายามสเก็ตให้มันเร็วครับ นี่ฝึกสเก็ตให้เร็วเวลาเราจะวาดการ์ตูนอะไรมันจะได้วาดได้เร็วนะครับ มันจะได้ไม่ช้าจนกว่าอ่าไม่มันจะได้ไม่ช้าแบบทำให้เราขี้เกียจนะครับ เวลาเราวาดเร็วได้มันจะยิ่งสนุกนะครับ ยังไม่ต้องไปสนใจความสวยงามอะไรทั้งสิ้นนะครับ เวลาเราสเก็ต อ่านี่ก็ประมาณนี้นะครับนี่ หูสองข้างก็ประมาณให้มันเท่าๆกันครับ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นโครงครับนี่การขึ้นโครงจะทำให้เราทำให้เรากะระยะได้ง่ายขึ้นนะครับนี่แบบนี้ครับ นี่ขึ้นมาเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมอ่ากับหัวแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เติมขนมันได้เลยนะครับแหลมๆอย่างนี้นะครับ เอาแล้วเวลาวาดขนก็ไม่ต้องไปแหลมแบบอ่าไปทางเดียวก็ได้นะครับ สับไปสับมาโค้งไปโค้งมาโค้งซ้ายโค้งขวาได้หมดนะครับนี่ แล้วก็จะได้ขนที่มันค่อนข้างจะมั่วแบบธรรมชาตินะครับ อย่าไปวาดแบบแข็งทื่อนะครับ วาดแบบสไตล์เราเลยครับ ขีดขีดไปครับมั่วๆไป ยิ่งมั่วยิ่งอะไรก็ยิ่งดูเป็นธรรมชาตินะครับ ฉะนั้นอย่าไป ตามอะไรแบบอะไรมากครับ ตามความคิดเราครับ ตามจินตนาการเราอย่างเดียวเลย นี่ไปจำมาแล้วเราก็วาดเลย อะไรลืมค่อยไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราสเก็ตก็มั่วๆเลยครับ <laughs> พยายามสเก็ตให้เร็วนะครับ การวาดเร็วนี่จะทำให้วาดการ์ตูนได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าวาดช้าวาดสวยเราก็จะไม่วาดไม่จบสักทีครับ <laughs> ผมเคยวาดแล้วก็ไม่เคยจบสักทีเลย ฉะนั้นวาดลวกๆอย่างนี้มันจะมีสิทธิ์จบได้มากกว่านะครับอ่า อย่างน้อยก็ขอให้มันวาดสวยกว่าอ่า อ่าพวก storyboard หน่อยก็ยังโอเคนะครับ อ่าแล้วนี่ก็คือ body คร่าวๆนะครับ ก็ล่างๆไปคร่าวๆไม่มีอะไรมาก เพราะเราจะเน้นแค่วาดหน้าก็พอครับ นี่ก็จะเป็นแค่โครงร่างคร่าวๆอ่าประมาณนี้นะครับ หัวไหล่แขน แค่นี้เราก็ได้อิโนสุเกะฉบับเวอร์ชั่นหัวหมูป่าแล้วครับนี่ อย่างเฟี้ยวครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวก็เช่นเคยครับไปตัดเส้นแบบคร่าวๆกัน แล้วนี่ก็เป็นการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับ ก็ใช้ปากกาได้เลยนะครับ มาถึงขั้นนี้แล้ว <laughs> ก็ตัดได้เลยนะไม่ต้องกลัวพลาด ถ้าสมมุติเกิดมันพลาดขึ้นมา เราก็ต้องหาวิธีแต่งให้มันเนียนให้ได้นะครับ มันจะทำให้เราวาดรูปได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปกลัวพลาดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เสร็จแล้ว <laughs> เอามาต่อกันเลยครับ ก็หลังจากที่วาดหัวหมูป่าไปแล้ว ก็ตอนนี้ก็เป็นหน้าปกติของอิโนสุเกะนะครับอ่าเราจะมาวาดกันก็เช่นเคยครับวาดวงกลมก่อนเลยครับ ก็ให้มันพยายามให้มันกลมนะครับ <laughs> แล้วก็ลากเส้นจมูกกับเส้นตานะครับ หลังๆนี้ผมก็วาดไม่ค่อยจะกลมแล้ว <laughs> คือผมสะกดจิตตัวเองนะครับว่าให้มันกลมนะครับเออฉะนั้นก็ประมาณนี้เลยครับ แก้มสองข้างก็กำหนดจุดแบบนี้นะครับ วาดให้มันเท่า ๆกันนะครับอ่าให้มันห่างห่างจากเส้นตรงกลางเท่า ๆกันนะครับ ประมาณเอานะครับ เบี้ยวเบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ฝึกฝึกไปครับ ผมจริงๆ ผมก็เบี้ยวนะครับ ไม่ได้ว่าจะวาดได้ตรงบ่อยๆครับ จากนั้นก็เป็นกรอบตานะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ หลังจากที่วาดเราวาดจนเชี่ยวแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็อะไรก็ได้ครับจะวาดทรงไหนก็ได้ขอให้เป็นกรอบตานะครับขึ้นมาอ่าหลังจากนั้นก็วาดลูกตาเลยครับ ก็เนื่องจากว่าอิโนสุเกะนี่อ่า มันจะเป็นคนที่หน้าตาค่อนข้างจะสวยนะครับ ไม่ใช่หน้าตาหล่อนะครับ แต่เป็นหน้าตาสวยนะครับ <laughs> ซึ่งจะไม่ค่อยเหมาะกับรูปร่างที่กำยำล่ำสันของอิโนสุเกะนะครับ ก็มันก็เลยใส่หมวกหมูป่า <laughs> ผมก็เลยคราวนี้ผมจะไม่วาดให้มันหน้าสวยนะครับ แต่ผมจะวาดให้มันหน้าแบบอ่าแบบ แบบดุดุดุดันหน่อยครับ <laughs> นี่ครับ เราจะมาทำการวาดให้มันหน้าให้มันดูแบบค่อนข้างจะเป็นแบบสัตว์ป่าหน่อยครับนี่ แต่ไม่รู้ว่าวาดไปวาดมาจะกลายเป็นดูเป็นเจ้าเล่ห์หรือเปล่านะครับ <laughs> นี่ผมก็จะวาดตาเฉียวๆแหลมๆแบบประมาณนี้เลยนะครับ คือผมไม่เน้นวาดหน้าสวยนะครับ ก็วาดให้มันหน้าแบบอ่ามีรอยยิ้มนิดนึงฮะนิดนึง อ่า นี่ก็คือขอบตานะครับประมาณนี้เลย รู้สึกหน้าจะออกดูเจ้าเล่ห์ด้วยซ้ำนะครับเนี่ย <laughs> อ่า ต่อไปเราก็ทำการเสริมหน้าผากกันนะครับ หน้าผากเราก็ไม่จำเป็นต้องโค้งก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมมันก็บังอยู่ดี อ่า แล้วนี่ก็เป็นเส้นกะโหลกมันนะครับ ประมาณนี้ เพื่อให้กำหนดอ่าผมด้านหน้ามันนะครับ นี่ผมด้านหน้า ก็เวลาวาดผมด้านหน้าก็ซอยมาตรงกลางก่อนเลยครับ แบบนี้ครับ มันก็จะเป็นแบบอ่าเอกลักษณ์เลยครับ นี่เป็นเส้นผมสองเส้นด้านหน้าตัดกันนะครับ อย่างนี้ และนี่ก็เป็นโครงเส้นของผมนะครับก็จะเลยมาเหนือหัวกะโหลกหน่อยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับกะคร่าวๆครับ แล้วนี่ก็เป็นผมที่ด้านหน้านะครับ ไปมักตรงจุดข้างบนอ่าแล้วนี่ก็เป็นผมด้านข้างนะครับ ก็เป็นการสเก็ตแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ดูว่าเราจะมีปลอยผมตรงไหนยังไงนะครับนี่ ทุกเส้นก็จะลากไปบรรจบเดียวอยู่ตรงที่กลางกระหม่อมนะครับนี่ประมาณนี้เลยนี่ เอาคร่าวๆนะครับให้มันไปรวมอยู่ตรงกลางกลางตรงปูดๆตรงนั้นนะครับ อ่าแล้วผมก็จะเป็นทรงแบบยาวๆอย่างนี้นิดนึงนะครับ คล้ายๆทรงบ๊อบนี่ประมาณนี้ อ่ากำหนดคร่าวๆก่อนนะครับว่าจะให้มันสยายยังไงครับ เดี๋ยวรายละเอียดเราค่อยไปไปว่ากันในการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับตอนนี้เราก็แค่สเก็ตก็ให้มันผมว่าเออจะให้มันสยายยังไงนะครับ นี่จะไปทางไหนเส้นไหนไปทางไหนนะครับ ที่ผมทำอยู่นี่ก็คือสยายมั่วนะครับ <laughs> อยากให้มันปลิวไปทางไหนก็แล้วแต่แล้วแต่เราเลยนะครับนี่ประมาณนี้เลย เหมือนไม่เหมือนไม่เป็นไรนะครับมันอยู่ที่ว่าเราต้องไปเกลานะครับต้องไปเราต้องไปเกลาเส้นให้มันเหมือนนะครับ ตรงนี้เป็นการสเก็ตเราก็มั่วๆไปนะครับ อ่า เดี๋ยวตอนตัดเส้นแบบคร่าวๆค่อยไปทำให้มันเหมือนเหมือนต้นแบบมากที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ช่างมันนะครับอะไรก็วาดวาดไปครับ <laughs> ตอนนี้แค่จำรายละเอียดคร่าวๆแล้วก็วาดให้มันคล้ายที่สุดก็พอแล้วครับ ไม่ต้องไปเหมือนมากครับ เพราะยิ่งวาดเหมือนมากมันก็ยิ่งไม่เหมือนนะครับฉะนั้นเราก็วาดให้มันคล้ายก็พอแล้วครับเดี๋ยวมันก็เหมือนเอง <laughs> อ่าแล้วนี่ก็จะเป็นการร่างแขนแบบง่ายๆคร่าวๆนะครับไม่ต้องขึ้นโครงอะไรมากครับหัวไหล่แล้วก็แขนท่อนบนนะครับแล้วก็แขนท่อนล่าง นี่ครับ พอเพื่อนๆสามารถร่างโครงได้สม่ำเสมอจนชำนาญแล้วก็จะคล้ายๆผมอย่างนี้แหละครับก็หลังๆก็ขี้เกียจขึ้นโครงนะครับก็ขึ้นแค่นิดๆหน่อยๆก็พอครับไม่จำเป็นต้องขึ้นเยอะครับอย่างนี้ นี่แล้วนี่ก็เป็นมือนะครับนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับแบบนี้เลยง่ายๆครับ ขึ้นมือขึ้นมือก็สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ แล้วก็ขึ้นนิ้วชี้นิ้วอ่านิ้วแต่ละนิ้วครับสี่นิ้วแล้วก็นิ้วโป้งแล้วนี่ก็เป็นอ่าดาบมันนะครับนี่ ก็ถือท่อนดาบอย่างนี้เลย อ่าแล้วก็ดาบอิโนสุเกะก็ขึ้นไปอย่างนี้เลยครับตรงๆไปเลย อ่านี่ครับ แล้วก็เป็นลักษณะคมเขี้ยวมานะครับนี่เป็นอย่างนี้เลยเอกลักษณ์ อ่าแค่นี้เราก็ได้ดาบมาแล้วครับอ่าไม่ยาก เติมรายละเอียดที่มือนิดนึงครับอ่าก็นี่ก็จะเป็นข้อของมือมันนะครับนี่ข้อนิ้วมือ นี่ ก็เติมเป็นบ้องๆอย่างนี้นะครับง่ายๆไม่ยาก แค่นี้เราก็ได้มือแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็ต้องไปเกาตอนตัดเส้นแบบคร่าวๆกันนะครับ และนี่ก็เป็นการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับก็เช่นเคยนะครับมาถึงขั้นนี้แล้วก็ปากกาได้เลยนะครับไม่ต้องไปใช้ดินสอมันละ <laughs> เสียเวลาครับก็ใช้ปากกาตัดมันเลยครับนี่ผิดพลาดเราก็ฝึกการแก้ไปนะครับอะไรที่มันเส้นสั่นเราก็ไปเกาให้มันเนียนนะครับนี่ผมก็เกาเกาให้หมดเลยนะครับไปดูแบบมาอีกรอบนึงแล้วอะไรที่มันรู้สึกเหมือนไม่เหมือนอะไรไม่ใช่เราก็แต่งตรงนี้เลยนะครับนี่ จัดไปเลยครับ เอาให้มันดูโหดๆหน่อยครับเติมความเข้มของตามันไปครับนี่ เวลาเราตัดเส้นจริงเราก็ไปตัดให้มันเนียนๆได้เลยนะครับตอนนี้ก็ตัดแบบคร่าวๆนะครับชอบตรงไหนใส่ตรงไหนก็จัดเลยครับไม่จำเป็นต้องตรงเส้นสเก็ตก็ได้นะครับนี่อิสระครับ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามและกดไลค์ให้ผมนะครับสวัสดีครับ
僕はここにいる。今を生きている。星の数だけ願いがある。戸惑いながらも間違いながらも信じ続けたい。強く。